เรื่องร่างกายของมนุษย์และเดรัจฉานของโลกก็เหมือนกันเป็นของที่ได้มาจากวัตถุของโลกแล้วก็เลี้ยงไว้ด้วยวัตถุของโลกและที่แน่นอนที่สุดอีกอย่างคือผลสุดท้ายเมื่อเลี้ยงไว้ไม่ไหวแล้วก็ต้องคืนร่างกายนี้ให้แก่โลก ต่อกันเลยนะครับคราวที่แล้วเราแยกให้ชัดแล้วนะว่ามนุษย์กับเดรัจฉานเนี่ยนะมนุษย์กับติรัจฉานเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับทีนี้หัวข้อต่อไปครับผู้ข้องโลกข้องก็น่าจะแปลว่าเกี่ยวนะครับเนาะ ผู้ข้องโลก ทีนี้ว่าเรื่องชื่อมนุษย์และเดรัจฉานถูกเรียกว่าสัตว์เพราะเหตุใดว้าวว้าวว้าวนะมาฟังกันน่าจะอธิบายไว้บ้างกันความเข้าใจผิดเพราะคำว่าสัตว์ในภาษาไทยเรามักจะเข้าใจว่าเป็นคำต่ำเป็นคำสำหรับด่ากัน นักคอมเนาะนะนักคอมด่าว่าไอ้สัตว์เนี่ยนะมันแปลว่าอะไรนะครับวันนี้เรามาถอดความกัน ทั้งนี้ก็เห็นจะเป็นเพราะคำนี้เป็นชื่อร่วมระหว่างมนุษย์กับเดรัจฉานนั่นเองเป็นชื่อร่วมระหว่างมนุษย์กับเดรัจฉานโอเคเราเรียกรวมกันว่าสัตว์เมื่อเราเหยียดเดรัจฉานแล้วคำที่เป็นชื่อใช้ร่วมกันก็เลยพลอยถูกเกียดลงไปด้วย ที่จริงคำว่าสัตว์นี้เป็นศัพท์ธรรมะศัพท์หนึ่งในพระพุทธศาสนาที่น่าจะศึกษา คำว่าสัตว์แปลว่าข้อง คือติดอยู่หรือเกี่ยวอยู่คำว่าสัตว์โลกก็แปลตรงตัวว่าผู้ข้องโลก อธิบายว่าติดโลกก็คือแปลว่าติดโลกฉะนั้นทั้งมนุษย์ทั้งเดรัจฉานจึงถูกเรียกว่าสัตว์โลกเหมือนกัน เท่านี้ก็ไม่เห็นจะน่ารังเกียจคำว่าสัตว์อะไรกันนักหนาคนที่ด่าคนอื่นว่าสัตว์ตัวเขาเองก็เป็นสัตว์เช่นเดียวกัน แล้วข้องจริงๆหรือจริงมนุษย์กับเดรัจฉานมีส่วนประกอบในตัวเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือมีกายกับมีใจเหมือนกันและที่ว่าข้องโลกนั้นก็ข้องทั้งกายข้องทั้งใจเหมือนกันนี่ว่าเรื่องมนุษย์สามัญคือคนธรรมดาส่วนท่านผู้พ้นโลกยังไม่ได้ว่าในตอนนี้ท่านผู้พ้นโลกก็คือ พระอริยเจ้าขึ้นไปแล้วเนาะ ร่างกายของสัตว์เป็นของปรุงขึ้นจากวัตถุของโลกเนื้อหนังมังสาทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าผสมขึ้นจากวัตถุของโลกทั้งนั้นไม่มีอวัยวะส่วนใดที่ได้มาจากนอกโลกเลยเมื่อเกิดเป็นร่างกายแล้วจะคงอยู่ได้และเจริญเติบโตก็ต้องหาวัตถุของโลกมาเลี้ยงไว้โปรดคิดดูเองก็เห็นน้ำที่เราดื่มข้าวที่เรากินอากาศที่เราหายใจตลอดจนเนื้อสัตว์และผักต่างๆเป็นวัตถุของโลกจึงต้องเลี้ยงไว้ด้วยวัตถุของโลกเหมือนปลาเป็นสัตว์มาจากน้ำถ้าจะเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงด้วยน้ำกระต่ายมาจากป่าถ้าจะเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงด้วยใบหญ้าและใบไม้ซึ่งเป็นของมีในป่าทีนี้ว่าถึงใจก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเราปล่อยสัตว์ทั้งสองอย่างนี้ให้มันเลือกเอาตามใจชอบว่ามันอยากจะไปทางไหนเจ้าปลาก็คงขอลงในน้ำซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของมันและก็คงขอร้องที่จะไม่เข้าไปในป่าฝ่ายเจ้ากระต่ายก็จะต้องสมัครใจวิ่งเข้าป่าซึ่งเป็นแหล่งเดิมของมันที่จะสมัครดำลงไปอยู่ในน้ำเป็นไม่มีแล้วฉะนั้นเราจะเรียกปลาว่าผู้ข้องน้ำเรียกกระต่ายว่าผู้ข้องป่าดังนี้ก็ได้เรื่องร่างกายของมนุษย์และเดรัจฉานของโลกก็เหมือนกันเป็นของที่ได้มาจากวัตถุของโลกแล้วก็เลี้ยงไว้ด้วยวัตถุของโลกและที่แน่นอนที่สุดอีกอย่างคือผลสุดท้ายเมื่อเลี้ยงไว้ไม่ไหวแล้วก็ต้องคืนร่างกายนี้ให้แก่โลก ไม่มีใครนำส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายออกไปนอกโลกได้เลยร่างกายของมนุษย์และเดรัจฉานคล้องโลกอยู่อย่างนี้นี่หนึ่งแหละที่ทำให้มนุษย์และเดรัจฉานถูกเรียกว่าสัตว์โลก คล้องโลกสัตว์แปลว่าคล้องเกี่ยวนะครับ คราวนี้ว่าถึงใจใจของมนุษย์และเดรัจฉานคล้องอยู่ในโลกเหมือนกันคือใจมีความกำหนัดยินดีอยู่กับโลกพูดง่ายๆคือชอบโลกอาหารที่ชอบชอบก็เป็นของโลกบ้านช่องที่ชอบชอบก็เป็นของโลกตกลงว่าใจมนุษย์และเดรัจฉานยังชอบโลกแม้แต่ตายแล้วจะเกิดใหม่ก็ยังปรารถนาให้เกิดในโลกแม้จะอ้างว่าอยากไปเกิดเป็นเทวดาหรือพระพรหมก็คงไม่พ้นโลกอยู่นั่นเองยิ่งกว่านั้นใจของคนเรายังอยากได้วัตถุของโลกเช่นเพชรพลอยเรือกสวนไร่นามาเป็นของตัวเมื่อได้วัตถุของโลกมาอยู่กับตัวแล้วก็อาศัยวัตถุนั้นเป็นเครื่องวัดความมั่งมีเป็นเครื่องอวดความมีหน้ามีตากับชาวโลกด้วยกันตลอดจนอยากเป็นใหญ่ในโลกอยากปกครองโลกอยากมีอำนาจเหนือโลกเมื่อความอยากของใจพัวพันอยู่กับโลกก็เรียกว่าใจข้องโลกตกลงว่ากายกับใจของมนุษย์และเดรัจฉานข้องโลกอยู่เต็มตัวฉะนั้นท่านจึงตั้งชื่อรวมกันว่าพวกสัตว์โลกก็เหมาะเจาะดีแล้วว้าว นะก็น่าจะเข้าใจความหมายของคำว่าสัตว์โลกนะครับสัตว์แปลว่าข้องนะแปลว่าข้องเกี่ยวนะครับนะข้องเกี่ยวนะอ่ะโอเคก็คิดว่าน่าจะชอบนะครับ EP นี้ก็ทำให้ได้รับความรู้ใหม่ๆได้รับข้อมูลใหม่ๆแล้วก็เกิดปัญญานะเราเข้าใจแล้วว่าสัตว์แปลว่าอะไรนะครับอ่ะ EP ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวลุ้นกันเองแล้วกันนะครับหวังว่า EP นี้คงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ